ตอนนี้ผมอยู่โรงพักบ้านกลางนะครับ ใครที่เลื่อนมาผ่านมาเจอคลิปนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ตลาดโบเบ้สัญจร ก็จะมีอยู่สองพิกัดนะครับ มีแก่งเซี่ยวนะครับสี่แยกแก่งเซี่ยวแล้วก็โรงพักบ้านกลางนะครับ นี่อยู่ในโรงพักนะครับ นี่ครับ เห็นแต่ธง เดี๋ยวจะพาไปดูตลาดนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเบนซ์ปลาสดนะครับ ร้านแรก เบนซ์ปลาสด ก็ไปเจอกันกกกระทอนด้วย นางงัวด้วย นางงัวเบนซ์ไปป่ะแม่ไป อ๋อแม่ไป แม่คนที่แก่กว่าเรานะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูตลาดนะครับ อันนี้น่าจะไม่นานนะครับ เพราะว่าบ้านกลางนี่ตลาดไม่ใหญ่นะครับ ประมาณ หกสิบ หกสิบล้านนะครับ นี่กำลังทำป่าอยู่ โอเค อันนี้นะครับ อันนี้ร้านอะไรครับ ขนมจีบ ขนมทั่วไป
ลงทั่วไป
ไข่นกกระทา คอนดอก แซนด์วิชทอดนะครับ นี่ นะครับ มีหลายอย่างเลย เฟรนช์ฟราย อันนี้เขาเรียกอะไร
มีไก่ป๊อปครับ
ไก่ป๊อปนะครับ นี่นะ กล่องเยอะ สับสนหมดนะ อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยว
เกี๊ยวไข่นกกระทาครับ
ใช่ไหมเกี๊ยวไข่นกกระทา อ๋อ ใส่ไข่นกกระทาข้างในนะ อืม อันนี้ก็เป็นขนมปังเหรอ หรือว่าที่
ฮอทดอกครับข้างในจะเป็นฮอทดอก
ใส่อ๋อ ฮอทดอกอันใหญ่ๆนะ
ใช่ครับ
อืม อันนี้เป็น อะไรแซนด์วิชทอดนะฮะ
แซนด์วิช
นะครับ แล้วก็เป็นข้าวโพดทรงเครื่องอบเนย
คลุกเนย
นะครับ มาใช้บริการได้นะครับ อันนี้บ้านกลาง อันนี้ร้านอะไรครับ ซูชิ <laughs> ลืมดู อันนี้ร้านซูชินะครับ ซูชินะฮะ ซูชิเรา เรามีหลายร้านมากในสังกัด แต่ว่าร้านนี้ยังไม่เคยเจอ เพราะว่าผมไม่ค่อยมาบ้านกลางนะครับ นะฮะ นี่ อันนี้ก็ทำใหม่ นะครับกำลังปั้นเลยนะครับ นะครับ อ๋อ นี่เขาปั้นนะครับ นี่นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็เป็นซูชินะครับ มาใช้บริการได้นะครับ เจอกันที่โรงพักบ้านกลางนะครับ ร้านนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น gift shop นะครับ ร้านนี้กำลังเก็บแล้วนะครับ <laughs> เอาละ อันนี้ร้าน ร้านอะไรนะร้านมะปรางโมบายใช่ไหม นี่นะครับเขาจะติดฟรีมีเคสโทรศัพท์นะครับร้านนี้นะครับร้านมะปรางโมบายนะครับมาใช้บริการได้นะอันนี้กำลังเก็บของจะกลับบ้านแล้ว เก็บเก็บตั้งแต่มาเลย จ่ายเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยเด้อ อันนี้ก็เป็น gift shop นะครับ gift shop เครื่องสำอาง นะ อุ้ยหนักเถอะ อันนี้ไก่สดนะครับไก่สด เมื่อวานนี้ก็ไปเจอกันที่นางั่วแล้วนะครับแต่ลูกค้าเยอะก็เลยไม่ได้เข้าร้าน แต่ก็ถ่ายผ่านๆนะครับนี่นะไก่สด เฟิร์นไก่ต้มน้ำปลาเฟิร์น นี่นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับนี่ร้านไก่ต้มน้ำปลานะครับ ใครที่ไม่เป็นโรคเกาต์มาใช้บริการได้นะครับ อันนี้ก็คุณบรรจงจิตจุโต <laughs> เจอกันอีกแล้ว พี่แม็กนะครับพี่แม็กขาหมูนะครับนี่นะครับ เต็มยศตลอด อันนี้พี่มดขนมไทยนะครับแต่ว่าพี่มดไม่ได้มานะครับพี่มดอยู่แก่งเซี่ยวนะครับ เออชื่อชื่อร้านอะไรนะ อันนี้ร้าน ร้านอะไรนะ อ๋อร้านขนมครกเจ้าสัวน้อยนะครับร้านนี้นะจำชื่อไม่ได้ ลืมตลอดเลยนะครับมาใช้บริการได้จะเจอที่ วันอังคารที่ กกกระท้อนนะครับแล้วก็บ้านกลางก็ที่นี่เลยนะครับนี่นะ ไม่น่าจะนานนะครับเพราะว่าตลาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็น อันนี้คืออะไรครับ
หอยครก
หอยครก เป็นยังไงหอยครก
เหมือนหอยทอดพี่แต่แค่ เขาทอดเป็นแพใหญ่ใช่ไหมเราก็ย้ายมาทอดใน
อ่า อ๋อ
ก็เลยกลายเป็น
นี่นะทอดทอดในนี้นะ ก็เหมือนไอ้อะไรเหมือนทาโกยากิเหมือนอะไรพวกนี้นะ
ใช่ครับกลายเป็นแป้งหอยทอด
จะเป็นเหมือน อ๋อ อืมก็แปลกๆดีนะครับอันนี้ร้านหอยครกนะครับ มีหน้าอะไรบ้างครับแบบเครื่องมันเครื่องนี้ประมาณนี้เลย
ใช่ครับจะเป็นพวกปูอัด
หอยปูอัดอ๋อนี่นะครับประมาณนี้เลยครับ มาใช้บริการได้นะครับเจอกันอยู่ที่บ้านกลางนะครับ บ้านกลางที่เดียวหรือเปล่าที่ขาย
ใช่ครับแล้วก็จะมีเข้าที่นานาและเข้านางัวที
อ๋อครับที่ในวัดนะนะ
ใช่ครับ
วัดโพกลางนางั่วนะครับเมื่อวานนี้นะครับ แหนมหมูร้านนี้ทำไมคุ้นๆเจอกันบ่อยแท้
เจอกันบ่อย มากพรุ่งนี้เจอกันอีก
พรุ่งนี้เจอนี่เสี่ยโอ๊ตแหนมหมูนะครับ เสี่ยโอ๊กเอาชื่อโอ๊กอะไหนคนไหน โอ้ เสี่ยยืมเงินหน่อยครับ เป็นเสี่ยต้องมีตังค์ไง นี่นะครับร้านขนมนะฮะกำลังอร่อยเลย มีพิซซ่ามี หลายอย่างนะครับอันนี้เมื่อวานก็เจอกันแล้วนะครับมาใช้บริการได้เจอบ้านกลางด้วย อ่า อันนี้ร้านเจจี๊ดไข่สดนะครับ
เจอกันทุกวันจ้า
ไข่ไก่นะครับปกติไข่ร้านเราจะใหญ่เท่าลูกมะพร้าวนะครับ วันนี้เอามาแค่นี้ เพราะเคยเอามาแล้วลูกมะพร้าวไม่ขายไม่ได้ อันนั้นก็จะเป็นเก่งทะเลสดนะครับ อันนี้เฉินหลงหมาล่านะครับเฉินหลงหมาล่านี่ก็ไม่ค่อยเจอกัน เจอ
หัวจานศิลานะ
มาเจออ๋อเป็นศิลาเลยเหรอโอ้โหข้ามไปไกลเนาะ
ครับผม
นี่นะครับเฉินหลงหมาล่านะครับ รสชาติสั่งได้นะครับ โอ้ยอันนี้แก้ว อันนั้นก็เป็น ลูกชิ้นหม้อไฟนะครับ นี่นะครับหม้อไฟร้อนๆนะครับอุ่นร้อนตลอดเป็นเตานะข้างล่างเนาะ นะครับแล้วก็มีสลัด อันนี้อะไรทาโกยากิใช่ไหมครับ นะมาใช้บริการได้นะครับลูกชิ้นหม้อไฟน้ำจิ้ม มะขามนะครับนี่นะฮะ แล้วก็เป็นปลาสด ทุเรียนโอ้ทุเรียนร้านนี้น่าคุ้นๆนะครับ <laughs> ผลไม้นะครับ โอ้สบายดีเหรอน่าจะสบายดีเลยดูขนาดโตขึ้นเยอะเลยอะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นปลาเผานะครับนะ แล้วก็ไก่ย่างสุพรรณอีกแล้วนะครับ <laughs> ไก่ย่างสุพรรณนี่ไปทุกที่เลย นี่นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นหอมกระเทียมนี่นะครับอันนี้ก็ขายขายมานานนะครับร้านนี้อยู่กับตลาดมานานแล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว เพราะว่าบ้านบ้านอยู่แถวนี้ใช่ไหม นะครับ อ่าเปลี่ยนมาหลายรุ่นแล้วนะครับ ร้านปลาทู นี่นะครับปลาทูเจ้านี้น่าคุ้นๆนะครับ นี่นะครับปลาทูร้านนี้น่าคุ้นมาก แล้วส่วนใหญ่พอไปฝั่งนี้นะครับมันจะเป็น ร้านพื้นที่คนพื้นที่นะครับ คนแถวนี้แหละนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ มันยังไม่มืดเลยแต่มันมืดแล้วตอนนี้ นี่นะครับก็จะเป็นร้านทั่วไปผมจะไม่ได้ไลฟ์เยอะนะครับ เพราะว่าตลาดไม่ได้ใหญ่มาก นี่นะครับผักสด ไล่ไปเลย ถ้ารุ่นนี้ก็คือคนแถวนี้หมดเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ยำแหนมทอดนะครับ ไล่ไปเลย ชานมมินินะครับร้านนี้ก็น่าคุ้นๆ นี่นะครับเนื้อ แล้วก็หมู ผักสดผลไม้นะครับ ไปข้างหน้าก็หมดแล้วนะครับ นี่นะฮะ เกือบสุดทางแล้วนะครับ โอ้นะครับ สุดทางแล้ว เจอกันที่โรงพักบ้านกลางวันพฤหัสนะครับใครที่มาใช้บริการมาได้นะครับ นะฮะวันนี้มีสองที่นะครับมีแก่งเซี่ยวด้วย ผมก็ไม่ค่อยได้มาตลาดนี้นะครับ นี่นะครับ ชานมมินิ ไข่ปีก